ยิดีแม่พระเจ้าติสามและนำเอเกอโลยุปูแต่ละ ศึกษาดีแม่แต่พระธรรมและปรุงเนมอยู่พระเจ้าดีแม่ปูแต่ พระธรรมเปนำอมเป็นนกษะ ศึกษาดีแม่ปูแต่กายหนึ่งพระธรรม ละอาสมเอ็นบท 9 โรสติคองาโร เป้าหอยละคองวยโรละอามาอาตอกให้เนี่ย ยิมเสดาวิดเสเอาลังหนึ่งควงสนะระเวกันนายแม่ระเวกะพริ มุทานมองยำหอกชุงหนึ่งรุ่งเมืองเซซื้อนาตัวระเวคระเรียกวี เมื่อส่วนแก่เอ้ย ส่วนต่อประเมเอ็นนงติปุย ทหารมองยำเสกอกอันระโงละกษัตริย์เส กษัตริย์เสอาให้ ได้เอ็นนงติปุยหอตื่นเส แก่ไปเอ็นระโงละอาติเจือ อาเซ ปีเสตอเนเอ็นสันดิปุปุ ทหารมองยำเสส่วนแม่ต่ออติปุยเอ็นกอกระโงละเปมอง ตระเวต่อให้แกเมื่อ แกแม่ประเมติปุยต่อโรเอ็นนงติโรอาเซกษัตริย์เสอาไม่ให้ ปุยเสตื่นสมาโรเพแกไปเอ็นระโงที่เจือโรอาเซ ท่านมองยำเสอาให้หลังปุยต่อเอ็นรกาหนึ่งเสตกประมาอาหิมาอัดกวนสะดก อาเซ กษัตริย์เสอาไม่ให้ปุยเสมาปุยไม้ไล่ตื่นสมาโรหอยระโงประไม โรอาเซเฟเซ อาหิมาอาเซกอกอาละกษัตริย์เสตกให้โอกษัตริย์ปุญญตุกระพมหนึ่ง อาเซเฟเซเรียกหนุ่มแวกษัตริย์เซปอจิกันแต่เตะอาให้หลัง หรือเราเนิ่มมวยเยวา ประมาพระเจ้าอยู่เปพระเจ้าเสเอเกือเนมโม เปกวยเตะแต่เสต่อสู้ แต่แม่ปะแปหนึ่งประมาเจ้านายอยู่หูอาเซ กษัตริย์เสไม้เนี่ยต่อให้อับซาลมกวนไออัมกอโรอาเซ ไอมาอัดลวยต่อให้ ยำดวนอยู่อับไอเอ็นอยู่เอ็นเส อยู่ สุกซักวุ่นวายปุย ปอมโอยุงไปอยู่ปะมองอาเซ กษัตริย์เสให้ไม้ปำไร เอ็นชุงนะให้ อาเซ ปุยเสมไรนำชุง เอาโกยนะเซ ยำเสปุยคูดเส หอยระโงโรอาให้แกละลวงปะไม้ปงกระโงละกษัตริย์ปะมาเกาใจปะมาเจ้านายอยู่แต่ ในสงินอให้พระเจ้าไอเริ่มนำปะเกือปนหาปงกต่อสู้แม่ประเส อาเซ กษัตริย์เสไม้ดอยอับซาลมเสอัมกอโร อาเซปุยเสลยละปัวเกือโมปะเกลอยู่ปะปะมาเจ้านายอยู่แม่โมปะโกละสังกดอยู่แต่ปะโสละปะลอกตื้อปะลอกอโร อาเซ กษัตริย์ดาวิดเสไลลำเรือระพร้อมกัน ลอดอันเฮาคอยหนึ่งตัวห้อง ประกายเราระเวอเสเยื่อมผู้เฮาแม่ง ระซอมเยื่อมเสมาตอกให้อับซาโลมประมากวนไอ้ กวนไม่ไอ้อับซาโลมประมากวนเมไม่ไอ้ ไอ้กดยุ่มระตวงปะ อับซาโลมกวนไม่ไอ้ อับซาโลมปะมาเนมปะกวนไม่ไอ้อาเซ ยินดีแม่พระธรรมตอนให้และพระ นำเกลือเราเอโลศึกษาเฮียนยุง ดิแม่ปูแด พันเปเกิดแก่ละดาวิดและ ตั้งรู้หัวข้อละเอหนึ่งบทเรียนเปลวแต่รับหนึ่งละเสือเป็นควร หรือเอเหียนยุงหนึ่งหนึ่ง ยุงคิงแต่เยี่ยมเอยุมกวนแต่ เมื่ออยู่ อาตอกเสียและ กวยโรแลนดิแม่ปูแด ตึงสไตล์แมลงในกระสะ ตอก ต่อโรปุยประมาอาหิมาอัดแม่ปุยขุด อยู่อาปันดวนโรประมาปุยขุดเสต่อเองระโงละดาวิด ประมา อาหิมาอัดเสปังมา ปัวโรเองระโง เงียบไอโลเองระโงละ ประมากษัตริย์เส เกโรเอโลโร เฮียนยุงหนึ่งหนึ่ง กันยุมอยู่อับซาโลม เป็นเนิ่มหนึ่งนำโรระพาวไม่มวนหอยละ ทหารอยู่ประมาดาวิดแหละ ประมาณนำระพาวไหลหอยละดาวิดตกโรอยู่เองหอยระโหประมาโร ปุยคุดเสียหลัง แกละลวงประมาณประงดระโหละกษัตริย์ประมาเจ้านายอยู่แต่ในสิ่งนี้หน่อย พระเจ้าเริ่มนึกเกือบปนหับต่อสู้แม่พระอาเซ เอ็งอูประมาอาหิมาอัตละแต่ไกลตอแหละหอยกาประมาปุยคุด เนี่ยห้อยระโหลัง ประมาดาวิดเสเอาในระพอมใจมแดประมา อับซาโลม ไม่เนี่ยมองอับซาโลมอับซาโลมอัมกอโร ประมาอาหิมาอัต ปอโอเราระโหลัง ลวยโร ตกระซอมประมาณประมาดาวิดเส เยี่ยมต่อเองเยี่ยมดวนอยู่อับเองอูยุสุกซักวุ่นวายปุยปอมโอยุงไปอยู่ปมองอาเซ ไม่มาขุดและปุยขุดเสไปอูหลัง เอ็งอูหลัง แต่ไม่มองอับซาโลมจะอัมกอโรปีเซียประมาปุยขุดเลยปัวเกือโมปะเกลอยู่ปะประมาเจ้านายอยู่แม่เปโกละสังกดต่อ งดอยู่แต่ประโสละปะลอกตื้อปะลอกปุยเซโร ลวยเต้าหลัง อับซาโลมมายุ่มเอาท่าเสียละปังมา ลวยอันหลังเปิดเกลยุปะสล็อกโรตอกปิเซโร ดาวิด เข้าใจไอเปิด เอ็นอูปะมาโร ปุยขุดเสียหลัง ดาวิดแต่ไล่ตำเลือระพอมกะลอดเฮาคอยถึงตัวห้องปะแก เราระเบือเสเยื่อมปูเฮาแม่ นึงระซอมเยื่อมแต่ระซอมเก้าเด้อเส อับซาโลมอับซาโลมปะมะปวนกวนอาย มาเกเป็นดาวิดแต่ อางดยุมระตงปะมะกวนไม่อายเส นี่มาเสียดาปทบทวนงอดแน่แม่ เปเกิดแก่ ลาครอบครัวเนี่ยดาวิดแหละ แน่นนำบทเก่าเราละอวยตื่นสยุปะ ให้มาโรจุด ผ่านแปรโรปมาโรครอบครัวเนี่ยดาวิดปยุเออัมนนแหละปเรียกเหปมาทามาน มาโรเพรระนันปมาอัมนนแต่ปังบังกดไอลำเรือทามัน ปออันจุ เสปมาดาวิดเฮยุง ปังมาโอสนใจนึงอับซาโลมมาป้ออันว่างแผ่น กอกกวนกษัตริย์เพื่อเสอยู่ยุ่มแม่ปมา อัมนน มันเหตุเสแหละอับซาโลมลอดต่ออกไข่เหยื่อ กายพิษ ไปอยู่เปื่อละกาโอจัดการเกี่ยวแม่และลวงปัญหาในครอบครัว มาเสปะตังหัวคองอะยุงคิงแหละเยี่ยมไอยุมกวนแหละ ประมาดาวิด ก็โรเป็นขอคิดละเอ ประมาเอเหียนยุงเนิมหนึ่ง สถาบันครอบครัวแหละมาสถาบันเปสำคัญแม่ระอะไรแหละมาสถาบันปะเตี้ยวละอยู่เอง ปังมาสถาบันเปสำคัญลำเรือแหละ เกือโร ปัญหาประเกิดแก่ในครอบครัวเนี่ยดาวิด เป็นโรบทเฮียนปโลเอเฮียนยุงเนิมหนึ่ง ปูมองให้ละ ไอโอเอเนี่ยแก่ขระเลือกตกโรดาวิด ดาวิดปังกายเราพอมใจนำประมาอับซาโลม อับซาโลมมาปอาเป็นหนึ่งไอ้โอ้ยความกันนับถือประมามาเพื่อประมาเพื่อได้สิ โอ้ยความศรัทธาหนึ่งต่ออ่างแหละ ขนาดปัญหาระ ประมา ดาวิด ปังโอจัดการละประมา อับซาโลมให้ก็อับซาโลมให้จัดการไอ้ เยี่ยมมาดอกเส เกโรละลวงให้แหละเป็น บทเรียนละเอ ละงอดดาวิดมาละลวง เปเนี่ย ละอับซาโลมปังโอมาเปเนี่ยปะเตียวแลละมาลวงปะระอำเลือแลละ ยุโรอกประมาทามานหาตัวของ แม่เยี่ยมเดะแม่ไล่ตำเนือระพอมเดะ เปื้อง ลังมาไปจัดการละปังโอจัดการละ นี่มาเสียนำรูความบาดหมางเกิดในครอบครัว นี่มาเสียปุเกลือละลวงให้แหละเป็น เพื่อเกิดแก่ใน หนึ่งครอบครัวเอง มาตมะละลวงตกอันครอบครัวเนี่ยดาวิด ที่เลยตื่นสมาหนึ่งหนึ่งละลวงญุญุญุ เปอโคละเลยเอง ปะแปนโรปะบัดมัง ปะแปนโรปะบเราะละระพอมกวนเอะยุง อับซาโลมกายบเราะตุกในระพอมแม่เปื้อ มาเซแหละปะยุ ปะพยายามโรงจัดการ กายครอยเจือ ละเสเกือโรง เนิมหนึ่งยุยุมแม่อัมนอน เกรื่องโรแปนกษัตริย์แม่เปื้อ มาโอยโดที่มาเนิมหนึ่งติเจือเซ นี่มาเซยะเกือโรบทเฮียนให้เป็นบทเฮียนพโลอีเฮียนยุงเนิมหนึ่ง นอกขสะแหละสมควรโรไม่เวลา ปัวพระเจ้า ปีมุนนะเอะครอยโก ปัวคราอินโครง ปัวการปกป้องอยู่พระเจ้าเอาแม่ปะ ปะมาชุมเรียง ปัวพระเจ้าเป็นเรียงแดนนะปะ ปะโมทันก็ ปัวพระเจ้าเป็นหมวดหมอนำการรักษาเบื่ออำนาจร้าย แม่ปีมุนนำเพครอยโกปุยหนึ่งการอยู่ประกันในสิ่งน้อย ปัวพระเจ้าปีมุนเอะ ยี่ดีไหม